ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมจะมาทำการแกะลุ้นเนื้อนะครับเหรียญรุ่นมหาลาภมหาอุดนะครับหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะตอนนี้เหลือว่างอยู่ประมาณ สามสิบแปดลุ้นสุดท้ายนะเดี๋ยวขอจะขออนุญาตนะทำการแกะลุ้นเนื้อให้ทุกท่านชมนะว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับที่ผมแกะไปแล้วนะครับรอบที่แล้วนะ เหรียญนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับเลขสองสามศูนย์รุ่นนี้สวยมากนะต้องบอกว่านะงานแกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะแกะบล็อกและจัดสร้างโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับนะฮะ สร้างเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับและเขาการันตีนะเนื้อเงินในลังสามเหรียญการันตีเนื้อนวะโลหะในลังสี่เหรียญนะฮะเดี๋ยวผมจะ แกะให้ทุกท่านชมนะครับกับเบอร์ที่เหลืออยู่ประมาณสามสิบแปดเบอร์สุดท้ายนะท่านอยากได้เนื้อไหนอะไรอย่างไรท่านก็นะจับจองได้เลยนะท่านดูได้เลยนะท่านชอบเนื้อไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งอะไรอุ้ยนี่ เป็นไงฮะดูหน้าพระก่อนครับโคตรสวยอ่ะ นะครับนี่คือทองแดงผิวไฟ เลขเก้าครับโอ้โห โอ้โหเลขเก้าครับลูกค้า ชัดเจนไหมฮะ เลขเก้าตัวเดียวครับโอ้โห จะสุดไปไหนครับหน้ากากเงินซาตินครับนะฮะโอ้โหอย่างสวย เป็นไงฮะเดี๋ยวส่องให้ดูดีกว่า แม่หน้ากากแบบนี้ ต้องส่องนะถึงจะสวยนะลูกค้านะนะพระแบบนี้ต้องส่องความสวยครับนะฮะ โอ้โหสวยมากครับหน้ากากเงินซาตินนะ ดูนะฮะ ดูนะครับ โอ้โห เหมือนกว่านี้มีอีกไหมครับ สวยกว่านี้มีอีกไหมครับโอ้โหเหรียญนี้ ดูครับดูงานลงยาครับโอ้โห หน้าพระเถระผู้เฒ่าอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะฮะหลวงปู่บุดดานะครับ จัดสร้างโดยนักสร้างพระชื่อดังครับเอกเมืองเหนือดูหน้าพระก่อน อู้อย่างสวยครับลูกค้าสวยมากครับ เนี่ยหน้าท้าวเวสสุวรรณด้านหลังครับ ท้าวเวสสุวรรณหน้าเหมือนมากครับ เลขเก้าครับลูกค้าชัดเจนครับผม เลขเก้านะฮะต่อโค้ดฟอร์ฟันย่อมาจากทองแดงผิวไฟนะครับ โอ้โหสวยมากครับ รุ่นนี้เป็นไงฮะ โคตรสวยครับอ่ะโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบเหรียญนี้นะท่านก็ดูไว้นะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ราคานะฮะราคาเป็นตัวหนังสือนะพิมพ์ราคาไว้ในทาง YouTube เลยนะท่านจะได้เลือกเอานะครับอ่ะเดี๋ยวดูเหรียญถัดไปกันนะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะลูกค้าเพราะว่า พระเหลือเยอะนะเหลืออยู่ประมาณสามสิบแปดเบอร์สามสิบแปดลุ้นนะครับเราจะดูไปเรื่อยนะฮะ เหรียญนี้ ทองแดงรมดำครับเลข สองสี่ศูนย์ครับทองแดงรมดำหน้ากากทองประธานครับ อ่ะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเนาะเบอร์ถัดไปครับเบอร์สี่สิบเรามาดูกันว่าเนื้อเงินสี่เหรียญเนื้อเงินสามเหรียญแล้วก็เนื้อนวะโลหะสี่เหรียญนี้จะไปอยู่ที่ใครนะครับ ทองแดงผิวไฟลายธงชาตินะนี่ ทองแดงลายธงชาตินะครับเลข หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ลายธงชาติสวยๆเลยนะครับพระของเอกเมืองเหนือนี่ดูง่ายนะค่อนข้างดูง่ายเป็นพระที่นะว่าเขาต่อโค้ดบอกเนื้อมาเลยนะไม่จำเป็นต้องใช้ใบรายการเลยนะพระของเขานี่ค่อนข้างดูง่ายนะแล้วก็เป็นงานที่สวยคมชัด อันนี้คือทองประธาน ทองประธานลงยาม่วงนะครับลงยาจีวรรู้สวยมากลูกค้า เป็นไงฮะเหรียญนี้เลข number แปดสิบหกครับ ต่อโค้ดทอธงย่อมาจากทองพระประธานนะทองประธานนะครับนะเป็นทองที่เขาใช้หล่อพระประธานนั่นแหละนะครับ นี่ครับ ดูไปเรื่อยๆฮะดูไปเรื่อยนะใจเย็นนะท่านใครที่นะอยากได้เหรียญอุ้ยอะไรเนี่ยนะครับลูกค้า เฮ้ย เนื้อเงินลงยาฟ้าโอ้โห เนื้อเงินแตกครับแม่ เนื้อเงินลงยาฟ้าลงยาจีวรส้มครับโอ้โห ต่อโค้ดงองูชัดเจนนะลูกค้านะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดิ โอ้โหชัดเจนเลย นะครับ เหนือเงินเลขห้าสิบสองครับ โอ้ย แตกแล้วครับ นะฮะใครอยากได้เดี๋ยวดูเลยนะท่านดูเลยนะท่านไหนอยากได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับโอ้โหสวยงามมากลูกค้า นาทีนี้ครับโอ้โหมาแล้วเนื้อเงินหนึ่งเหรียญครับ เปิดขึ้นมาอันนี้ทองทิพย์ทองประธานซาตินนั่นแหละนะครับ สวยมากนะครับงานซาติน นะลูกค้านะเห็นไหม สวยจริงครับ อู้เลขแปด โอ้โหเลขแปดตัวเดียวครับโอ้โหอย่างงาม โอ้โหแม่นะครับ ไม่ได้เนื้อเงินเนี่ย ได้ทองทิพย์ซาตินก็สวยนะฮะนะครับ งานซาตินงานเอกเมืองเหนือไม่เคยทำผิดหวังนะครับนี่ นะครับทองประธาน ลงยา ลงยาฟ้าลงยาจีวรรู้จมูกพระสวยมากครับ เลขห้าสิบเจ็ดครับลูกค้าครับ ห้าสิบเจ็ดครับชัดเจนครับใครอยากได้เหรียญนี้ท่านก็แคปไว้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ราคานะพิมพ์ราคาให้ที่หน้าจอเลยนะท่านดูเลยนะท่านท่านดูเลยนะครับมีราคานะเป็นตัวหนังสือบอกไว้ที่หน้าจอนะครับ ท่านอู้นี่อัปปากาซาตินใช่ไหมฮะ อัปปากาซาตินลงยาจีวรครับ นี่ต่อโค้ดออ่างชัดเจนนะลูกค้านะอัปปากาซาตินเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับใครอยากได้ท่านก็ดูไว้นะท่านดูไว้เดี๋ยวผมจะแกะให้หมดก่อนนะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะเนื่องจากว่าพระเหลือเยอะนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เนื้อสตาโลหะผิวรุ้งครับ เลขสองหนึ่งครับต่อโค้ดสอเสือครับย่อมาจากสตาโลหะครับ หน้ากากเงินซาตินโอ้โหโคตรงามนะโคตรงามนะต้องบอกคำเดียวเลยนะดูไปเรื่อยๆครับใจเย็นฮะใจเย็นลูกค้านะครับใจเย็นครับนะท่านได้ดูของดีแน่วันนี้นะผมจะให้ทุกท่านนะครับในราคาที่ท่านต้องช็อกเลยโอ้นี่ สัตตะโลหะผิวลุ้งนะครับ ใช่ไหมฮะ อุ้ยไม่ใช่ลูกค้า ต่อโค้ดทอทหารครับ ต่อโค้ดทอทหารนะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ขออนุญาตส่องด่วน จริงหรือเปล่าต่อโค้ดทอทหารจริงหรือเปล่า ลูกค้านะ ต่อโค้ดอะไรเอ่ยต่อโค้ดอะไรเอ่ย ทอทหารครับ อ๋อไทเทเนียมลูกค้า ทอทหารย่อมาจากเนื้อไทเทเนียมหน้ากากเงินซาติโน อย่างสวย นะครับทอทหารนะผมก็นึกว่า <laughs> เข้าใจว่าทองทิพย์นะโอ้โอเคนะเป็นไทเทเนียมนะฮะไทเทเนียมครับนะ ไทเทเนียมฮะนี่ฮะทองพระประธานซาตินครับ ลงยาจีวรส้มครับ ต่อโค้ดทอธงครับเลขสี่สามครับโอ้สวยงามมากนะครับนะ ดูไปเรื่อยๆครับนะดูไปเรื่อยนะฮะ ดูไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ พักทานคงทานข้าวก่อนแล้วมาดูต่อนะนี่ทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาตินครับ โอ้ย งานซาตินอย่างสวยครับเลขสองสองแปดต่อโค้ดดอเด็กชัดเจนคือทองแดงซาตินครับ ไปเรื่อยๆครับเหลือเยอะครับผ้าเหลือเยอะนะผมจะพยายาม นะใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะเพราะว่าถ้าคลิปยืดยาวไปลูกค้าบางท่านเขาก็ไม่ดูกัน นะบางคนชอบไม่ค่อยชอบดูคลิปยาวๆนะครับ นี่คือทองแดงเอ้ยทอง ทองพระประธานนะลงยาแดงลงยาจีวรส้มนะครับเหรียญนี้เลข number สองห้านะครับสองห้านะครับ เลขสองห้านะครับ อ่ะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยนะพระเราค่อนข้างนะเหลือเยอะนะฮะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะใครที่นะชอบเหรียญไหนท่านเอาปากกามาจดไว้นะมาจดไว้ว่า ต้องการเนื้อนี้เลข number เท่านี้นะท่านจดไว้นี่คือทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาเอ้ยทองทิพย์ซาตินลูกค้า ต่อโค้ดพอพานครับทองทิพย์ซาตินครับ ย่อมาเลขเลขห้าสองนะครับนี่คือทองทิพย์ซาตินเลขห้าสองครับนะ นะต่อโค้ดพอพานนะย่อมาจากทองทิพย์นะฮะถ้าทอธงจะเป็นทองพระประธานนะครับ จะมีสองเนื้อนะฮะสองเนื้อคือทองทิพย์แล้วก็ทองพระประธานนะครับ โอ้โหนี่อะไรเอ่ยนวะหรือเปล่าโอ้นี่สตะโลหะเนาะสตะโลหะเลขหกสี่รวมได้สิบอุดมสมบูรณ์ครับ ลงยาแดงแรงฤทธิ์ด้วยนะลงยาแดงลงยาจีวรส้มนะสวยงามนะตูมตามการันตีเลยนะพระของเอกเมืองเหนือนี่สวยจริงนะฮะ นะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่นะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ พระเอกเมืองเหนือค่อนข้างสวยนะครับ เขาทำพระสวยมากนะต้องบอกว่า โอ้โหสามกษัตริย์ครับนี่เลย กระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคครับ สาม เค สาม เค นี่ต่อโค้ด สาม เค ชัดเจนเลข เจ็ดสิบสองครับรวมได้เก้านะครับเก้าหน้าแน่นอนนะใครที่นะเช่าบูชาไปนะครับ เบอร์ถัดไปนะครับดูไปเรื่อยๆครับ เนื้อเงินแตกไปหนึ่งเหรียญแล้วนะมาดูกันว่านวะนะ จะอยู่ที่ใครนวะสี่เหรียญครับ อันนี้คือ ต่อโค้ดบอใบไม้ครับ แบ็กโรเดียมครับ เลขหกสามครับบอใบไม้ย่อมาจากแบ็กโรเดียมนะเป็นแบ็กโรเดียมหน้านาคนะลายนาคนะแบ็กโรเดียมลายนาคนะลูกค้านะ นะผิวเป็นนาคนะ แบ็กโรเดียมลายนาคนะฮะดูไปเรื่อยครับ เหลืออยู่ประมาณเกือบยี่สิบลุ้นนะครับเรามาครึ่งทางแล้วอันนี้คือทองแดงซาตินครับ เอ้ยไม่ใช่ทองแดงลงยาแดงลงยาจีวรส้มครับผม ทองแดงผิวไฟครับเลข number แปดสิบครับโอ้โหใครอยากได้นะท่านสังเกตที่หน้าจอนะผมจะพิมพ์ ผมจะพิมพ์ราคาไว้ที่หน้าจอนะท่านท่านดูที่หน้าจอเลยนะครับนะ ราคาเท่าไหร่จะมีแจ้งอยู่ที่หน้าจอนะท่านท่านดูที่หน้าจอ นี่คือทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาตินลงยาจีวรส้มครับ เลขหนึ่งสามเก้าครับชัดเจนครับโอ้โหท้าวเวสสวยมากนะลูกค้านะ งานพุทธศิลป์ดีๆนี่เองนะฮะ เอกเมืองเหนือนี่นะครับพระของเขานะก็มีหลายรุ่นนะครับที่เขาสร้างนะหลายเกจิอาจารย์นะของหลวงพ่อพัดก็เยอะนะครับที่เขาสร้างนะก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะ อันนี้เนื้ออะไรเอ่ย เฮ้ย ผิวแบบนี้ อ้าว นวะหรือเปล่าครับแต่แตนเฮ้ยชึบ โอ้ยทองแดงผิวไฟลูกค้า เลขหกครับอือ อือหือถึงไม่ได้นวะก็ไม่เป็นไรฮะต่อโค้ดฟอร์ฟันทองแดงผิวไฟ เลขหกตัวเดียวครับโอ้โหตกใจหมดนึกว่านวะโลหะ นะครับโอ้โหนะฮะอ่ะไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่านวะจะไปอยู่ที่ไหนครับ นวะจะอยู่ที่ผมหรือเปล่านะครับ หรือว่าลูกค้าท่านอื่นได้ไปหมดแล้วนะครับมาดูกันนะครับ จะมีใครได้ไหมอันนี้ก็คือแบ็คโรเดียมเหมือนกันนะต่อโค้ดบอใบไม้ เลขสามสิบแบ็คโรเดียมลายทองนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เป็นแบ็คโรเดียมลายนาคนะองค์นี้เป็นลายทองนะครับนะแบ็คโรเดียมลายทองนะครับ แบ็คโรเดียมลายลายนาคนี้น่าจะเป็นเนื้อใหม่นะปกติผมเห็นแต่ลายทอง น่าจะเป็นเนื้อใหม่นะครับ ชุบลายนาคนะครับ อันนี้ ทองพระประธาน เลขห้าห้าครับโอ้โห เนื้อทองประธานครับลงยาแดงครับแดงหรือส้มอ๋อลงยาส้มนะฮะลงยาจีวร นะครับเลขห้าห้านะครับใครชอบนะท่านชื่นชอบ เนื้อไหนเลขอะไรลงยาสีไหนท่านก็จดไว้เอาปากกามาจดไว้นะท่านจะเอากี่เหรียญกี่เบอร์นะท่านจะเอากี่เหรียญท่านเอาปากกามาจดไว้เลยนะผมจะ พิมพ์ราคาไว้ที่หน้าจอนะครับนี่คือ น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินครับ ทองทิพย์ซาตินเลขสองสี่หกครับ ทองทิพย์ซาตินครับลูกค้าโอ้โหสวยมากหน้าแถวไวสุวรรณ ดูหน้าหลวงปู่บิดาชัดๆโอ้จมูกพระ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะครับ สวยจริงครับรุ่นนี้นะฮะ ใครได้ไปครอบครองนะบอกว่าอยากให้ได้กันไปครอบครองนะคนละเหรียญสองเหรียญก็ดีนะเพราะว่าพระสวยมากนะแล้ววันนี้ผมจะให้ ราคาท่านในแบบราคาที่ช็อกโลกไปเลยนะราคาที่แบ่งปันและช็อกโลกไปเลยนะครับ ลงยาเหลืองครับ ทองประธานหรือเปล่าฮะ ทองประธานลงยาเหลืองเลขหกสามครับ อ่าใครชอบเหรียญไหนนะงานคุยพื้นสวยๆแบบนี้นะสไตล์เอกเมืองเหนือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณนี้ ประมาณสิบลุ้นสิบเบอร์นะครับประมาณสิบเบอร์สุดท้ายนะครับ ผมจะแกะให้หมดเลยวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ราคา แจ้งให้ทุกท่านนะครับแจ้งนิดนึงนะครับพรุ่งนี้นะครับ เหรียญรุ่นหมุนพารวยนะครับเหรียญมนต์พระการหกห้าบูชาครูหมุนพารวยหลวงปู่หมุนจะมาวันพรุ่งนี้นะฮะพร้อมส่งเลยวันพรุ่งนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือโอ้โห เพิ่งเจอครับนะตัวพิเศษครับ masterpiece ลงยาด้านหลังครับ เนื้อทองประธานนะครับ เลขสิบสี่ครับ หน้ากากเงินซาตินด้านหลังลงยาท้าวเวสสุวรรณนะครับใครจะสั่งจองนะใครใครที่สั่งจองเหรียญมนต์พระการหกห้าบูชาครูรุ่นหมุนพารวยหลวงปู่หมุนเอาไว้นะครับก็วันพรุ่งนี้ผมจะจัดส่งให้นะ ท่านจะเอาเหรียญรุ่นนี้ไปด้วยก็ได้นะแล้วแต่ท่านสะดวกนะท่าน จะได้เสียค่าส่งครั้งเดียวนะครับประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ อ่ะนี่นะครับ หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับรุ่นหมุนพารวยนะวันพรุ่งนี้ก็จะพร้อมส่งแล้วนะครับ นะผม อ่านี่คือเนื้อทองแดงลงยาแดงครับ ทองแดงลงยาแดงครับเลข สี่แปดครับโอ้โหสวยงามมาก นะครับสวยงามจริงๆครับนะบอกได้เลยนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับรุ่นหมุนพารวยนี่ยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับนะ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะเหลืออยู่รุ่นสองรุ่นนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับหมุนพารวยก็มีคนติดติดตามสอบถามเข้ามาเยอะอันนี้เนื้ออะไรเอ่ย อาปาก้าซาตินครับเลขหนึ่งศูนย์แปดอาปาก้าซาตินครับเลขหนึ่งศูนย์แปด ลงยาน้ำเงินสวยๆเลยไหม โอ้สวยงามมาก สวยกว่านี้จะมีอีกไหมลูกค้านะครับ สวยจริงครับนะ สวยจริงๆครับรุ่นนี้นะบอกได้เลยครับ อยากให้มีเก็บนะพระสวยๆเขาบอกว่าเก็บพระสวยมีชัยไปกว่าครึ่งนะผมอยากให้ท่านเก็บนะ นี่เนื้ออะไรเอ่ยทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟเลขหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เลขร้อยยี่สิบนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ ก็เดี๋ยวให้ราคาแบ่งปันนะพิเศษกันไปนะวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็พร้อมส่งให้ทุกท่านเลยนะครับ ใครจะเอาเนื้ออะไรเหรียญไหนท่านก็ดูไว้นะครับ อันนี้คือเนื้อ เนื้ออะไรเอ่ยเนื้อแบล็กโรเดียมนะ เลขสิบหกนะครับแบล็กโรเดียมลายเงินนะครับหน้าเงินนะเห็นไหมแบล็กโรเดียมลายเงินหน้าเงินนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ ท่านชอบเหรียญไหนเนื้ออะไรนะแบล็กโรเดียมก็จะมีทั้งหน้านาคนะครับหน้าทอง แล้วก็หน้าเงินนะผมแกะได้ทั้งสาม สามเนื้อเลยนะครับ ท่านชอบเหรียญไหนหรือท่านจะยกชุดเลยก็ได้นะแบล็กโรเดียมหน้าเงินหน้าทองหน้านาคนะท่านจะยกชุดเลยก็ดีนะ ผมว่าเป็นชุดนะครับนะ ทองประธานนะครับ เลขเจ็ดสิบลงยาเหลืองนะครับลงยาเหลืองเฟื่องฟูนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะ ลงยาฟ้ามหาเสน่ห์นะเห็นไหมนะครับ นี่สวยงามนะครับ ทองประธานครับเลข สี่เก้าครับสี่เก้าครับทองประธาน หน้ากากเงินซาตินครับนะสวยงามมากนะครับ หน้ากากเงินซาตินนะ ทองพระประธานครับ สวยงามครับตูมตามการันตีครับผม เหลืออยู่ประมาณ ห้าหกรุ่นสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองประธานเลขเจ็ดสิบเก้า ลงยาน้ำเงินนะฮะโอ้สียาสวยมากลงยาโดยช่างต่อนะครับ ผลงานการลงยานะประสบการณ์กว่าสามสิบปีนะครับช่างต่อลงยานะครับ เจ้านี้ก็ฝีมือนะ ช่างต่อนะครับช่างต่อนะ ผลงานการแกะบล็อกและจัดสร้างโดยเอกเมืองเหนือครับโอ้โหไอ้นี่เนื้ออะไรเอ่ย อันนี้เนื้ออัปปาก้านะลูกค้าอัปปาก้าเลขสี่เจ็ดครับ อัปปาก้าก็สวยครับ อัปปาก้าหน้ากากเงินซาตินโอ้สวยงาม นะครับอ่ะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยเหลืออยู่ประมาณห้าเบอร์สุดท้ายนะใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะท่านไหนที่นะชอบเหรียญไหนท่านก็จดไว้จดไว้นะท่านจดไว้ จดเอารายชื่อไว้นะครับอันนี้คือ ทองประธานซาตินเลขสองเก้าแปดนะครับ ทองประธานซาตินครับโอ้สวยงามมากนะลูกค้านะ ดูไว้ท่านดูไว้ครับท่านดูไว้นะครับนะ เดี๋ยวพอจบคลิปแล้วท่านก็โทรมาสั่งนะครับนะ เดี๋ยวตอนนี้ไม่อนุญาตให้ใครโทรมานะครับเดี๋ยวอัดคลิปไม่เสร็จนะ <laughs> นะครับตอนตอนอัดคลิปนี่ไม่อนุญาตให้ท่านโทรมานะครับ หลังจากผมอัดคลิปเสร็จท่านก็โทรมาสั่งนะฮะท่านจดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ นี่ครับนี่คือเนื้อทองแดงรมดำ เลขหนึ่งหกหนึ่งโอ้เลขหามเงินหามทอง หน้ากากทองประธานแน่ๆเลยนะครับ เด๊ะๆนะครับ อีกสามลุ้นสุดท้ายนะฮะสามเบอร์สุดท้ายนะลูกค้านะ สามลุ้นสามเบอร์สุดท้ายครับ อันนี้อะไรเอ่ย ทองทิพย์ซาตินเลขแปดครับ เลขแปดซะด้วยครับ สวยงามมากเลยนะครับเลขน้อยๆอย่างนี้นะฮะ ก็มีราคานะครับ ใครที่เก็บได้นะเลขน้อยๆก็ เป็นเลขที่คนเขานิยมกัน เขาตามหากันว่างั้นนะครับเลขน้อยๆนะครับอันนี้ก็แบ็คโรเดียมหน้าหน้าทองนะครับ แบ็คโรเดียมหน้าทองต่อโค้ดบอใบไม้ชัดเจนลูกค้า เลขโอ้ย เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับแม่ตองหนึ่งครับนะไม่เป็นที่สองไม่เป็นรองใครนะเป็นที่หนึ่งครับเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขตองหนึ่งโอ้โห สวยงามจริงๆครับ มาสุดท้ายลูกค้า ลุ้นกันครับเปิดขึ้นมาครับสุดท้ายครับมาลุ้นกันหน่อยครับ เนื้ออะไรครับ สุดท้ายครับเงินไหมครับเงินซาตินหรือเปล่า อะไรครับเนี่ย ลุ้นครับโอ้ยอัปปาก้าซาตินครับเลขสี่สิบห้าครับชัดเจนฮะ อัปปาก้าซาตินเลขสี่สิบห้าครับโอ้โห สวยงามนะครับนะโอเคนะครับแกะครบแล้วใครชอบเหรียญไหนท่านก็นะดูไว้ผมจะ พิมพ์ราคาให้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ